ลาเลพมงกองคว้าเลยกานเนี่ยคอเนียงเลยเออแาแนเนาะต่เว่เว่ทงกาเดกกาเตทงลรอีจะแ่ผพอองแต่องกวหล้ทุงสยาแบเพมองกงคว้าอาชมืสล้วโอชุบขานุใสู่จ้่อผงชุบขานุไปเนื่องโอชับขาวาลาเลีูกแชเพอเบปากอบเบื้อสยาวีนะสีราแตาชิทามาให้บักห้เอาเอามะลิมึงใหญ่หัวหน้าเนาะใหญ่พอปคูบงลิมึง ยังสย่ออาจะมชากอชกพานองลานกมาแลเนี่ยน่มนก่าพอนชพานุน้วนะกาดกาดไปเพอเออเราว่ชนอรมึงไรู้อ้วมนึ่อาบานี่บโอ้สยามันนอที่ยอบาดาส่ชาย่บล่ออางูแจอกโอ้ซาสนโคงสงนักคโอเพอนุเอามะริมยน่าคุยกันช้ดีไหมอันนี้โอซาทุคุยกัชัาบลี่บาดบาปน่ชมาปตานี่ะเจ้า ဒီဘဂူပအိုလေတိုင်ချံအထဏီမတို့အမတို့ရှာလာမဝါလီပယ်လိအာမြလေးနုံကမြဲမြေကောချက်ဖေါ်အိုကူစာချက်ဖေါ်အိုအွန်လိုင်းလိုဖြဲဖြဲကေကမြဲဖြဲနေယူာနောဖြဲဖြဲကျုံတော်မဘိုးဘိုးချက်ဖေါ်အိုင်းနောအွန်လိုင်းရချက်ဖေါ်လိုက်နောချက်ဖေါ်ကူစာတော်ဖြဲ เดตย่าออนาฉะกิเบลลี่ยะทุนเยมาเดอุเยเดตย่ายออาวปูตาคว่ซาฟานี่อิหล่อนึงหลอเลนออนาฉะเกคลุนิองเลอูจานอวมะอตาวอยโทกาเดกาตาติเดตย่าลิยะยะมาอุเยติเลออออดาอะอูนี่ยวอแกอมือติคลอยหนีงดาเลอะเข้าออชุพานกออนาอนูก็ท่อนอนกก็เนมึงไฟนี่ของออชุพานูแก แกมินทะเลออฉานูคลุกไอพะดาวลุกมไรนาเลชุพาโนททอไรชุพาซึยอ่อนไรซอลิยาเยเอเลเอยองพาอะดาหลอเยมาเลอะฟาดาลิยามึงนอเกกอแมลิยแกมินเจ้าเนี่ยงย่าฉะเลมูเนทะเลทะเลเวยองพาเอเออะดาหลอคลุเยปูเรนะคลุทองพูลกาเนยะบาหล่อดาเนโยมาคอนควาทุนยีนูผอปอพะคานอที มาเลยกัม <rock> ึงน <ained. S 1> ุงกับละกันเน่โอ๊หนิงชูพานดอลาดเดียววาท้องท้องทาอะไรเดี๋อกเสกกว่าสิครับอย่าเสียวแต่เมื่อวานนี่อาชูพานดไวาไว้ยว้น่เด็ดาใช่ไหมอยู่นอชกติะดีดพอักรทันหันดันโอเกนนั่งลงมาแลยนึกันเนี่ยมองกว่าจะมานน้ทนลั้นมุนน่าภาคยรอครเหนียวเลยนึนจใจโอ้ยบางสนน่ะยาทุนดที่้องชอนองชามา ถ้าุใครเนาะนอะอ้ยนะแซนนะอซื้อยู่น่มันม่จักฉันก็พอทเติมแล้นะก็ฉลาดี่นดะแกียวัหนงเอเดีว่าแล้วก็โอาโอ้ส่โอโอส่ทํามยาจะเอาปงเยอะอายดี๋ยวออนตาตาๆๆๆบากทีมังคนหนี่เด็กูอ่เด็ว่าไปเอางินไกัโอซี่ยให้เจ้าเาปงูเยอะลิมแน้วนะพี่ลีลือจชาชะดีนะ น่ะีเวนีต่พืชไดดีมเออมาาเกมมอพืเลนาม่าเอาลายหยิบไปงตาเอาลายเชญน้มเป้โฮอ่าเอกชาดาน่อโอซามดึงลายเชชดนาดกีเอด้ยก็ชาวอพือ่อดี้าช่วยดใหญไว้แล้วไอ้มดูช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 ดูเออเวลามึงอลี่โอเอลี่โออเออเออชดูละ เออบาปอโกกามึอยิ่ช่งยิ่งมชงคัยเฉลยแต่กังเพยละงายงชาบาปอโลกามึเฮ้ยนั่นะดูหยทุลยอโยาออมมเราอยาเชเลยได้เลยเราเชือู่ช่คู่เ้ยพออาไว้แล้วนนาอาไว้แล้วนองเอยู่เออมเนาะกมมือมาชอบเ่นนนกอยู่นเน่มาเราช่นามาเอากินนี่นะนิ่งมาราเนานนกรมนานเอม နော <noise> ်ခလိုရရင်你要連的呢把昂拉的福寵哦咧阿開又那夢又夢誕生呢夢誕生哦林老那老幹的福哦你老 wow 哦撒家莫拉塔姆江本迪把昂拉的 شب no no colonel no i mean mawn lai kha ya e ong la chau ma dai da le ya ti cha yat ma tan yellow daw way a chain e of sign no e yu le chuna ya che kha phu phu yo ka ne li na li chuan ni eh na ha de ke su khu cho go เนอเอาเมื่อนอมาฮ้าเกจะคุยชั่นอเากลจองไปช่อนี้นึงอะจะมาดูนะคุยด้วยเนื้อมือแคนี้นาดีเขานอเพราะนพานเปลนัไป่ไบ้เนะคุยทวนนาดีเปล่าเนะลีทองเส้ขาวเนอพะดีกูคุยนอไปมาเส้นวิสาทอยแคนีจะบ้านลุยบานดอนาดีโคุยนเนอคุยเนอคุยเนอโว้แม่เนาะนีเอาแตงไปช่งนาดีม่ผขาเนาจะตีมาคูยเดี๋ยวเออาเมื่อแน่หนึ่งมาสเกนตเนมาใหม่เนยเอาแกงอันนีหมูผ่าไปช่างนหนึง เราไมลาเรบาดูพาสปอรูตค oh, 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 ุยอะว่าพามีคุยอะม่แม่เนี่ีมาในที่มึงพานาะเสียงนักพูดในที่มึงพาอ๋อไม่ก็ใชอยูด้าในทีเนาะอ๋อเมื่อนี่ในกันอ๋อเมื่อไม่จะดุชัวโกอ๋ออ๋ออ้ไอไทยอ๋อเม่จับพี่ลูกเ้นารกนี่นารู้ขนาดนารนี่นารักเลยนี่ยมองต่อ้งนี้กัน หน่มออนไ์กันเนี่ยอนนี่มันดูดกเจาหลอดแว่นหน้ามวยมองกรคว้าเนี่ยครนั้นนียวเลยเยอะกันเนี่ยยี่บ้านหลอดานยันูเพนอทิมาเอาไปครเนาะเจ่าหลอยี่มเอาชาชดมนะหลอดแจงโอซายเนาะลแจงโอซายเนี่เน่ยกาซ่ากาซ่าเลยเผาสีแต่ว <ภ karaoke. S 2> ่าเพิ <sans UB> <inator üman> ่อเลน่าแจงโอซายเาะเราอันเตอองคนนั้นไม่หลอนนะสยานตางนั้ไม่เน้อุลาฮะยี่แจงชาชดมยี่บ้าเก็ด่าเลยนั้นลามือนอเนี่ยละไงยู่น้ะเนาเฉพาะด่ายี่ชู้ช้ย ဗပါလာယဒူနခုဒူနမင်းမတို့ရလေသားကနေတန်းဒူဘဒူနိကျေကနေနမယအောင်သွနာလေကြီးနော်နပါရဲ့နချဲသွေးရလေအမှန်တော့ဟံနချဲအော်သာတဲ့ဖော်ကိုင်ခါစားခါတိုင်းရဲတော့ဒါဝဲနမွေးမောင်းကောခွာနေခုနလေးညောင်းလိချင်းကနေတော့ဖော်လေနချဲအော်သာနဖော်အတဲအောင်ကုန်မိုင်တော့နပြင်းမသားလည်းမနိုင်တော့ဥလာဟ်ဒီချက်မစားချင်ဒူချပါကတော့လေနလာမနော်နလည်းကလေးနမကိုယေဇာဘာသာဟော Nam mô Tổ Tế Bà Quá Chế Ra hang Nghe Nam Bố Chi Quế. Ai đi mà. Ai sai ai sai ai sai nó ai sai lê mười lăm cũng là Ai sai ai sai mẹ. อาศ <c> ัยผู้จะโปหอแมอาศัยท้องไส้เมวยหอไม่โอ้เลสเอ้อมันเหนอยวซี่หรอใบใบมันเหียวซ่มอช่วินแล้วบาที่าตัวเปี่ยละวันอย่าอเมา่น้อลูกมวคุณน่ากะท่านไหนเล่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 นล่มามาบ่ได้ตัวเปลี่ยนโอ้โแล้นี่อย่าเลยไม่นูไม่拍照ไม่ท照ดิ ไปกินมีข้อไผ่ตากคู่เลยเนาะโอ๋โคนะโคนะโอ๊ยไคลวาควายยาอ่าเฉลยโยวาเจ็บโนบ้าโอ้เซวิอ่าเซวิวาควายเซวิวาวีต้ายลากันวาลากันโอ๋นะฮะยาเดโอว่าเป้ตัวมาแกร้องอ่าเป้ตัวมาแกร้องอายา

บ้ามาลุ้นอล่มาาบ้ามาลุ้นอลไมา呀？จะมาไล่ตายเอวะ？ตินี่ตุินี่นมันะมาลุ้นอะไร？ออแล้ลลลออยายาเอด๋อเดี๋ยวเราจะมาลุ้นนอะอัลวลตลิันมันจะส่นรถตายเวะ？แกแแกจะมาอาีมาละเรามีอยู่มี牌桃ท นั่นไงให้เล่นลูกอะไนเนาะมาโอเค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 นี่สมองเดิมาเนาะแล้วนี่อ่าไใส่อาวาชงนดเดี๋มันจะลุกออกาเนาะนกเป็นชพีเคมา่ออแเพืไปใแวออเว่ากบสิฟาลอ้ออมนนี่จะท่พีเได้อตน่ะพี่เยอย่เออ